ฮัลโหล อะไรอ่ะ <laughs> อยู่ดีเต้นเฉยเลยอ่ะ
นี่เราเป็นเสือจริง
เราขอเป็นแมวแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแจงกันด้วยนะคะ ครั้งนี้เรามาเปิดกล่องสุ่มด้วยกันอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เปิดกล่องสุ่มด้วยกันแบบนานมากกับ3คนเนาะ
ครั้งนี้เนี่ยเขาเป็นคอลเลกชันใหม่พิเศษซึ่งเป็นคอลเลกชันที่น่ารักมากทุกคน
เอายา
ใครที่แบบว่าตามน้อง Baby Three อยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้ว่าเขาเนี่ยมีเป็นตุ๊กตามาแล้วมีเป็นแบบพวงกุญแจมาแล้ว
ค่ะ
มีเป็นไอตัวห้อยๆ แบบตัวหัวใหญ่ๆมาแล้ว
เฮ้ย
วันนี้เขามีแบบใหม่แบบสับ
อย่าบอกนะ
อะไร
แบบ โกโป ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
อะไร
กระเป๋าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่กระเป๋าเขามีมาแล้ว
อันนี้เป็นแบบดอกไม้
อ๋อนึกว่าแบบกระเป๋า
Baby Three
นี่เลยค่ะน้อง Baby Three Collection ใหม่นะคะกับดอกไม้ น้องน่ารักมากทุกตัวในกล่องนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลยนะ
อะไรอะแล้วทำไมต้องพูดดอกหันมาทางนี้ด้วยอะ
ไม่ใช่ดอกไม้ไง แล้วมันไม่สวยตรงไหน
อุ้ยมีหนอนด้วย
เฮ้ยแต่ว่า
ไม่ใช่
เขาเป็นดอกไม้ที่ดูแบบ ดูเป็นตัวตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะเพราะว่าเขามีแมลงมาแล้วใช่ไหมมี
ยังไง
ใช่
เป็นแบบแมวก็มีมาแล้ว มีเป็นตุ๊กตาหรือว่าเป็นกระต่ายอะไรเงี้ยมาแล้ว แต่ดอกไม้เนี่ยเพิ่งเคยมี
ใช่
ดอกไม้คือเป็นดอกแล้วก็เป็นก้านอย่างเงี้ยนะ
ไม่ มันเป็นตุ๊กตาแต่ว่าหัวเขาจะเป็นดอกไม้
อ๋อฉันก็นึกว่าแบบมันมีก้านอะไรอย่างงี้ไง
บัวไม่มี นี่เลยหุย
อุ้ยสว
สวยมา
ย
หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด6
ก
หกบล็อก
ตัวนะคะ นี่1บล็อกจะมีทั้งหมด6กล่องสิ
หนึ่งกล่องต้องมีหกบล็อกถูกแล้ว
หนึ่งบล็อก
หนึ่งบล็อกมีหกกล่องเล็ก
หนึ่งบล็อกมี6 กล่อง มั่วจริงๆอ่ะ1บล็อกมี6กล่องนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย มาเดี๋ยวเราจะมาดูกัน มันจะต้องมีสิโอ้โห
อุ้ยทำไมตัวมันเยอะจังอะ
อุ้ยมันเยอะมากอะ
หุยทุกคนตกใจอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องกันก่อนนะคะ หน้ากล่องของน้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้
น่ารักมา
เออน่ารักไอ้ตัวนี้น่ารักสุดเลย
ก
ตามนี้ที่เรากำลังโชว์อยู่นะคะ อันนี้เนี่ยก็ โหมีหลายดอกอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าดอกไม้ไหนเป็นดอกไม้ไหนมั่งมีกระบองเพชรด้วย
กระบองเพชรน่ารักเนอะ มีดอกอันนี้ด้วยดอกกุหลาบหรือเปล่า
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้ว
ทานตะวัน
แล้วก็จะมีเป็นทานตะวันด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากอันเนี้ยคิดว่าไอหัวกลมๆอ่ะอันนี้น่าจะเป็นผึ้งป่ะ
แต่เขามีแมลงด้วยนะ เออใช่ใช่เป็นผึ้ง
เนาะ
มาเรามาเปิดดูกันดีกว่า เริ่มมาที่กล่องแรกรู้สึกว่า secret เขาจะมีแค่ตัวเดียวด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เพราะว่า 1 2 3 4
ฉันว่าเป็นกระต่ายชัวร์
ไม่ถือว่าเป็นดอกแบบเหมือนกันอะแต่ว่าน่าจะเป็นสีอื่น
โห คนละสี
สีพิเศษใช่ไหม
แต่มีโบ
นะไม่เหมือนหน้ากล่องเนี่ย
แต่ว่าตัวเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 ตัวนะ จากที่เราได้ดูนะคะ แต่ว่าจะมี secret แค่ตัวเดียว ส่วน 1บล็อกมีทั้งหมด
6 อัน
6 กล่อง ซึ่งเราไม่ได้ครบอยู่แล้วบางเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง
มีสตรอเบอรี่ด้วย เสียวชาเหมย
น่ารักอะ
ป่ะฮะ
กล่องแรกมาดูกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยตื่นเต้นน่ะจุ๊บแจงเป็นลูกรักอยู่แล้วอะ
โอ้น่าเบื่อบุกแจงลูกรัก
ไม่หรอกมันก็มีบ้างที่มันไม่ได้แหละปกติถ้าเปิดคนเดียวมักจะได้นะถ้าเปิดกับเพื่อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
คือจะบอกเพื่อนเพื่อนกินดวง
มา
อุ้ยแต่ซองเขาน่ารักมากเลยเนาะ
ซองน่ารักมากน้องเป็นแบบสีแดงด้วยนะหน้าซองอะแลบดินด้วยน่ารักเกิน
รุ่นนี้มีตาพิเศษไหมคะผม
น่าจะมีตาพิเศษค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันมาลุ้นกันดีกว่า
ไป
คือเป็นวิธีเขาแบบมีตาออกมาใหม่ตลอด
ลุ้น ใช่อุ้ยอะไร
อะไรหอมจังอะ
กลิ่นหอมมาก
ไหนขอดมก่อน อุ้ย กลิ่นเหมือน
หุยกลิ่นหอมมาก
น้ำหอมแบบน้ำหอมในรถอะ
เออ แต่วันนี้มีกลีบอุ๊ย
เฮ้ยหอมเกิน ยังไง
เหมือนจะเป็นกลีบหน้าซองนะ
วายตายแล้ว
เอาไม่แน่กลีบหน้าซองเนี่ยมันมีตั้งแต่ไอ้ดอกสีแดงชมพูแล้วก็เหลืองอ่ะดู
มาดูกัน1 2 3ว้า
โอ้ยดูกลีบน้องดิ
น้องเป็นดอกกุหลาบนะทุกคน
ใช
กุหลาบและเด้อ
่ เป็นกุหลาบที่กำลังบานด้วยนะคะน่ารักมาก
ดูตาสิดูตา
ตาร้องไห้ปกติค่ะไม่มีน้ำปากอุนะคะ
อ๋อไม่มีน้ำนี่
แต่แป้งรู้สึกว่าพอแบบเขาเอามาทำเป็นดอกไม้เนี่ยมันดูแตกต่างนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะมันจะมีแต่พวกแบบกระต่ายอะไรอย่างเดียวนะอันนี้มันดูดีอ่ะสวย
การ์ดสวยมาก ใช่เป็นศาสตร์
ใช่
สวยเลย
แล้วคือจะบอกว่าน้องหอมมากนะคะ ไม่ใช่กลิ่นพีชอันนี้มันเป็นกลิ่นแบบ
กินดอกไม้แล้ว
เป็นดอกไม้ที่ฉุนๆ
เออเป็นกลิ่นดอกไม้ เหมือนพวกแบบน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะฉันจะต้องได้ secret
อ่ะลองดู
ได้ไหมเนาะน่ะ
ก็คอยดูละกัน
เฮ้ย
ยัง
โอเค
ออกเลยเหรอ
วิอันต่อไป นี่ฮะ
หุยกลิ่นไม่เหมือนกันน่ะ
เออจริง
หุยอันนี้กลิ่นหอมมาก
อันนี้เป็นกลิ่นแบบ
กลิ่นแกรม
กลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นดู
กลิ่นติดแกรม
เป็นเหมือนแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยอ่ะ
ดูใบ
อ๋อ
เออดูไม่ได้ฉุนผู้หญิงนะคะ
อันนี้ฉุนผู้หญิงดู
จะตาย
เดี๋ยวขอคำนิดนึง รักไม่มีกลีบดอก
อะยังไงครับ
ต้องอันนี้จะบอกว่าเอามือค้ำเข้าไปแล้วมันเป็นหัวกลมนะทุกคนพร้อม3
อ่า
2 1ตะดา
ว้าย
น่ารักมาก
มีจุกนมด้วย
อุ้ยจุกนมเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเป็น
ใช่
อุ้ยแรงมาก
จุกนมน่ารั ก
จุกนมเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะออกมาตั้งแต่รุ่นก่อนนะคะรุ่นที่แล้วซึ่งมันจะเป็นจุกนมที่หายากเนาะ
โอ
อุ้ย้
นี่ค่ะดูกันอย่างชัดๆเลยนะคะทุกคน
นี่การ์ด
อันนี้คือดอกแดนดีไลออนนะคะทุกคนแล้วคือหัวน้องแบบเป็นอย่างนี้ด้วยอะ
เขามีจุบองจุบองตรงนี้นิดนึง
จุกบ้อง
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยตัวนี้บอกเลยว่า ควรคู่แต่การไปสุ่มอย่างยิ่ง
โอ้อันนี้น่ารักจริง
อันนี้ก็เป็นการนะคะ
ต่อไปตาปางนะทุกคนปางก็จะค่อยๆกรีดบรรจงเพราะว่าฉีกไปมันก็ไม่ออกอยู่ดี
อ้าวไม่แน่
เชื่อปังสิ
ต้องบอกว่าแป้งคิดว่านะตัวที่เป็น secret เนี่ยน้องน่าจะต้องฟูแล้วก็ต้องแบบว่าโด่งๆออกมาหน่อยในกล่องนะ
โด่งโด่งแบบนี้ป่ะโด่งแบบนี้ไหม
โอ้
โอ้
ลอง
ไม่แน่มันน่าจะแน่นๆน่ะเพราะว่าตัวหูเขาว่ามันใหญ่ไงอย่างเมื่อกี้ที่เป็น
อ่ะอันนี้
ว้าย
เอ้ย
อุ้ยแรงเกิน
ใหญ่มาก
อุ้ยใหญ่อันนี้ใหญ่จริง
ใช่ไหม
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ปางมีสิทธิ์มาก
เฮ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์อยู่นะ
มันใหญ่มากนะทุกคนแล้วก็
ใช่
มีกลิ่นทะลุออกมา
มันต้องเป็นกระต่ายสักตัวหนึ่ง
ใช่
แต่อยากได้กระบองเพชรอยู่นะ
เฮ้ยกระต่ายมีสีม่วงสีชมพูสีส้มนะคะเลือกเลยว่าอยากได้ตัวไหนหรือสี
เอา secret สิอะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
ใช่ว่าใช่
ฮะใช่เหรอ
ไปหนึ่งสองสาม เฮ้ยสีชมพู
สีชมพู
แล้วปากน้องอะคืออีกแล้ว
ปากดูด
เฮ้ยปากจุกนมอีกแล้วอุ้ยมันน่ารักมากเลยตรงเนี้ยตรงใบอ่ะน่ารักมากอ่ะ
น่ารักมาก
เอ๊ะ
น้องกระต่ายตัวนี้นะคะจะเป็นตากลิ้งได้ซ้ายขวานะคะแล้วก็เป็นจุกนมสีชมพูน่ารักมากๆเลยเห็นไหมแล้วก็
ใช
หน้าข่องน้องเนี่ยจะเป็นลายของดอกไม้นะคะเข้ากับคอลเลกชัน
เข้ากันมากอ่ะ เข้ากันสุดๆ
แล้วชุดน้องเนี่ยเขาใส่ชุดสีเขียวด้วยนะชุดจริงๆแล้วมันไม่ได้ติดตัวนะคะทุกคนถ้าจะเอาออกก็เอาออกได้แต่ว่าอย่าเอาออกเลยเพราะมันใส่ยากนะคะ
เดี๋ยวมันโป๊ะ
ข้างบนก็จะมีดอกแบบนี้อยู่ด้วยนี่
เดี๋ยวเราขอแปลนิดนึงนะคะว่า
อันนี้คือดอกคาร่าลิลลี่ชมพูค่ะ
เป็นดอกอะไรเอ่ย
เอาดอกลิลลี่
อ๋อ อันนี้คือ
อ๋อ
ดอกลิลลี่สีชมพู
อ๋อ
น่ารักมาก เมื่อกี้ได้ไปดูข้างหลังกล่องนะคะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งคือตัวนี้นี่เลยเขาจะเป็นตาผีเสื้อไม่รู้ว่า Baby Three เนี่ยเคยมีตาผีเสื้อมาก่อนไหมมันน่าจะเป็นตาของซีรีส์นี้นะ
โอ้
อาจจะได้ก็ได้นะ
อ่ะต้องลองเปิดดูเอาละครับเดี๋ยวแป้งเปิดก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวให้จุ๊บแจงปิดเป็นคนสุดท้ายเพราะ
ยาว อ่ะ
ครับผม
ว่ากล่องมันบวมไง
เอามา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 
กล่องมันค่อนข้างบวม
อย่าบอกนะว่าอันนี้มันมีบล็อก A บล็อก B อีกอะ
ฮะหนูอาจจะมี C ด้วยเลยก็ได้นะ
เฮ้ยถ้ามีบล็อก A บล็อก B หมายความว่ามันจะมีตัวพิเศษที่ไม่เหมือนกันหรอหรือไง
โอ้อาจจะ
อุ้ย
เพราะว่าเนี่ยเห็นปะเราได้มาแบบฝั่งนี้หมดเลย
โอ้ยของฉันตัวแบบแบนมากอะ
อาจจะไม่ใช่แล้ว
กระบองเพชรหรือเปล่า
เอ้ยแต่ว่าถ้าเป็นตัวกระบองเพชรอะแป้งชอบนะเพราะว่ามันสีเขียวแล้วมันเป็นขนขนฟูๆน่ารัก
เหมือนแมวอะ
ไอ้หัวมันใหญ่มาก
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ย
Secret
หรือว่ามัน
secret หรอ secret หรอ
หรือเปล่า
ใช่หรอ
หรือว่าตัวนี้มันจะเอาไว้ตอมดอกไม้เราหนึ่งสองสาม
พึ่ง
อะ
อะไรอะ
ของพึ่ง
ว้ายตัวอะไรอะ
ตาสวยมาก
ตาสวยมาก
อันนี้เป็นเหมือนกันนะคะเป็นดอก
เฮ้ย
แดนลิไลออนแต่เป็นสีเหลืองนะทุกคน
อ๋อ
แดนดีไลออนแล้วตาเป็นแบบผีเสื้อด้วยนะคะทุกคนดูตาน้อง
ใช่ อุ้ยตาใหม่ตาใหม่กาสรองซองบีบ
ก็แก้มหัวใจ เย้
น่ารัก
สะบัดหัวสะบัดหัว
ว้าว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 ฉัน
มาให้ปางเปิดดู อีกกล่องหนึ่ง
ไปครับ
อุ้ยทำไมมันยับขนาดนั้นนะ
เฮ้ยอันนี้กล่อง
โอ้ยพี่โม พี่โมมันจับแล้วว่ะ
พี่โมมาจากทำไม ต้องบอกว่าตำนานพี่โมมือห่วยมันมีอยู่จริงนะถ้าเขาได้สัมผัสอะไรก็แล้วแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ secret อีกต่อไปแล้วนะทุกคน
มันไม่ได้แล้วเนี่ยพี่โม
สุดท้าย secret
ตัวที่ออกนะคะทุกคน
หนึ่งสองเอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ
กุหลาบเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นดอกอะดอกสีชมพ
ดอกไม้สีชมพูเล็กๆเขา
ู อะ
อันนี้ตัวแรกตัวแรกตัวแรกเลย
บอกว่ามันคือ เขาคือดอกไม้สีชมพูเล็กๆ
ใช่เป็นดอกไม้สีชมพูเล็กๆค่ะทุกคน
อันนี้คือดอกอะไรอ่ะ
อ่ะดอกตามข้างทาง
ดอกสีชมพูเล็กๆเห็นไหมอะพี่โมอะ
โอ้พี่โม่แทนที่พวกเราจะได้ของดีอ่ะ
โอ้แต่หอมมากเลยอะ
โอ้โห
กินไหม
ทุกคนคะเจนจะบอกว่า
อุ้ยกลิ่นนี้หอมสุดเลย
ซีรีส์เนี้ยแต่ละตัวกลิ่นไม่เหมือนกันเลย
ใช
ใช่แป้งว่ามัน
่
มันเป็นโอ้โห
น่าจะเป็นกลิ่นตามดอกไม้แน่เลยอ่ะ
มันชอบกลิ่นนี้มากสุดแล้วดูหน้า
อันเนี้ยสวยด้วย
อุ้ยหน้าเขาเป็นอย่างนี้ด้วย
ใส่ลุงกับน้องผึ้งทุกคนดู
น่า รักแต่ว่าก็ยังเกลืออียู่
หน้าด
หน้าเป็นใส่ลุงกับน้องผึ้งนะคะแล้วก็เป็นตาร้องไห้
ครับผม
ผมตัวนี้สีฟ้านะคะมันก็เข้ากันอยู่นะน่ารักอยู
น่ารักอีกอย่างหนึ่งคือแป้งรู้สึกว่าตัวเนี้ยคือสีเขาอะมันเข้ากันมากเลยทุกคน
่
ใช
ปกติอะอย่าง
ใช่
่
สีดอกกุหลาบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะสีแดงกับสีเขียวแต่อันเนี้ยคือละมุนไปหมดเลยชมพูทุกอูย่างอุ้ยดี
จัมป แมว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 การก็สวยด้วยนะ
แมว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  เลิศ
กล่องสุดท้ายว้าว
คุณจะยังเป็นลูกรักถ้าจะเป็นเสื้อก็จงเบบี้ที่อีกไหม
อาจจะนะ
ไม่เอาจริงนะ ไม่รู้หรอกก็ช่างมันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เกลียดเปิดละ
คุณจะเป็นลูกรักไหมนี่คือการตัดสินของคุณ
ถ้าเราไม่ได้อ่ะ
พ่อพี่โม
ตอนนี้ตัวพี่โมละ ถามว่าลูกเราไม่วิธีไหมจะสู้ดวงพี่โมได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ่ะ
secret อยู่กับมือเรา
เฮ้ยมันใหญ่
มันใช่แน่
โอ้ยใหญ่อยู่นะ
โอ้ยเกิด
เฮ้ยลูกรักเบบี้ทีปะเนี่ย
ฉันว่ามันต้องเป็นดอกไม่ Forget Me Not
ไม่ ฉันว่ายังไงมันก็ต้องแต่เอาตรงๆนะ Jubjang
หุยมีหูอ่ะ
ว้าย Forget Me Not ก็ได้นะ
นุ่มด้วย
พี่จะบอกว่า Forget Me Not ก็ได้สีม่วงสวย
จริง Forget Me Not สวยมาก
โอ้
Forget Me Not คือดีนี่
มันมีอะไรบ้างนะ
ทุกคนอาจจะงงว่า Forget Me Not คืออะไรคืออันนี้นะคะหน้ากล่องนี้เลย
สีม่วงกับสี
ตัวนี้
สีส้ม
ส้ม
มีม่วงกับส้มหรือ secret
ม่วงส้มสี
ม่วงส้ม secret ม่วงส้ม secret
ม่วงส้มสีม่วงส้มสี
ทุกคนคะ ถ้าใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะกดไลค์คลิปนี้และพิมพ์คำว่า secret ใต้คอมเมนต์ตอนนี้เลย
ครับผมพิมพ์หรือยัง
พิมพ์ยังพิมพ์ก่อน
เอาแล้วนะเราจะดูพร้อมๆกันนะ
ยังมีคนไม่พิมพ์น่ะ
พิมพ์หรือยัง
น้องยังไม่พิมพ์
พิมพ์สิ
โอ้จะลุ้นอยู่
<laughs> เอาละทุกคนพร้อมกัน1 2
Secret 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 Forget Me Not น่ารักมาก โอ้โหตัวนี้น่ารักสุดตัวนี้น่ารักที่สุด
น่ารักที่สุด จริง
ไม่แล้วคืออะไรเนี่ยน้องกระโปรงบานแล้วอันนี้คืออะไรครอบหัวน้องแบบนี้เหรอ
หมวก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 
หมวกดอกไม้
อ๋อนี่คือหมวกนะเอาจริงนะน้องเหมือนมะเขือม่วงเหมือนกันนะเอาตรงๆ
โอ้แต่มันน่ารักก็น่ารักที่สุดแล้วอะ
หูดูกิน
จริง
โอ้โหกินเหมือนเพิ่งอาบน้ำ
เหมือนไม่ชอบอะ
นี่ อยากให้ดูสองตัวนะ
มะเขือม่วง
คือตัวเนี้ยดูเล็กไปเลยพอเทียบกับ Forget Me Not เพราะว่า Forget Me Not เนี่ยหมวกเขาค่อนข้างใหญ่มากๆ
อวบ
กินเหมือนแบบว่าคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะ
กินเหมือนแป้งเด็ก กินอ๋อกินเหมือนนกแก้วสบู่นกแก้ว
เอ้า
กินเหมือนสบู่
อ๋อตกใจเลยนกแก้ว
คือมันไม่ได้เหม็นนะทุกคนแต่มันฉุนแบบแรงอะเขาใส่ออกมาเพื่อแบบสามารถอยู่ได้100
ใช่ใช่ใช่
ปี
พวกเราสามคนเนี่ยจะชี้ว่าจะให้อันไหนเป็นอันดับ1 2 3นะเอาอันดับ3ก่อน
เอา อันดับ3เหรอ
โอเคคิดไว้ในใจ1 2 3ชี้อันนี้
อุ๊ย
อันนี้
อันนี้เอา3 เอาโพแตกค่ะ
อันนี้
โพแตก
เพราะว่ามันน่ารักไงตามันน่ารักแล้วสีตัวกับสีผมมันเหมือนกัน
ฉันชอบสีมันละมุน
ฉันชอบไอ้นี่ถุงนม
เห็นสีนั่นไข่มุกเลย
อ่ะ
อันดับ2ครับ
อันดับ2 1 2 3 อันนี้
อันนี้ อันนี้
กระไหลตุย
อันนี้
ถ้าวันนี้
ชอบกระไหลตุยอันนี้
สีชมพูอันดับ2พี่แป้งบอกว่าอันนี้คืออันดับ 2
อันนี้อันที่สองโอเคอันดับหนึ่งโอ้โพไม่เคยแตกอันนี้
อันดับหนึ่ง หนึ่ง โอ้อันดับหนึ่งนี่เป็นอะไรที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ
จริง
อ่ะไม่เชื่อลองดู
ขอเป็นอันดับหนึ่ง
1 2 3อันนี้
น่ารักมากสีคือละมุนสุด
ดีใจที่ได้มา
น้องมะเขือม่วง
Forget Me Not นะคะ เด็ดมาก
ใช
น่ารัก
่ ส่วนใครอยากรู้ว่า secret เป็นยังไงดูตรงนี้
อุ้ยน่ารักนะเนี่ย
อุ้ยอยากได้อ่ะ
อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ ไม่แย่หรอก โอเคค่ะทุกคนครั้งนี้นะคะ เราก็มาเปิดให้ดูกันแล้วนะคะสำหรับ Baby Three เป็นซีรีส์ของดอกไม้น้อยนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้พวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครอยากให้เราเปิดกล่องสุ่มอะไรอีกคอมเมนต์มาเลย ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายบา
เฮ้ยฉันรู้แล้วว่าอันนี้มีประโยชน์อะไร
ย
อะไร
หลังจากนั้น
แค่หัว
ปั่นหูอ๋อ อ๋อ
อะไร
มันน่ารักมากเลยอ่ะฉันขอละกัน
นี่ฉันเอาตัวนี้
เอาตัวนี้
หอมทุกตัวเลย